สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Gerd Muller นะ ตัวนี้ส่วนสูง ห้าฟุตเก้า ถนัดเท้าขวา skill move สี่ ดาว แล้วก็ weak foot ห้า ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด สอง option นะ option แรกจะเป็น Hunter และก็ option ที่สองเนี่ยจะเป็น Catalyst ส่วนตัวผมมองว่าตัวมุลเลอร์เนี่ยควร boost pressing เป็นพิเศษเลย ส่วน role เนี่ยในตำแหน่ง เอส ที ก็จะมี Target Forward Plus Plus Poacher Plus Plus และก็ Advanced Forward Plus Plus ครับ แล้วก็ในส่วนของ Play Style Plus เนี่ยก็จะมี Finesse Shot Plus Power Shot Plus แล้วก็ Low Driven Shot Plus นะ ส่วน Play Style ปกติก็จะมี Chip Shot Technical Rapid First Touch Trickster Pace Proven Trivela และก็ Aerial ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ย หากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบห้า แบบปลอดภัยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ย มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC ยี่สิบห้า ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นกันครับ มาได้สวนกับมุลเลอร์ประตูแรกต้องมาแล้ว ไปนันเมกตบมัน วายได้อยู่ step over ปั่นเขียวๆเปล่า ไม่ต้องเขียว โอเค แต่ผมว่าจบสกอร์คือจุดเด่นมุลเลอร์จริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องดูยาวๆ โดนตีเสมออย่างไว บนมา ไปเลยเดี๋ยวดูมุลเลอร์หาช่องดิไหวหรือเปล่า แต่ผมว่ายังไงดีอยู่แล้วทรงแบบมุลเลอร์ ปั่นไป weak foot ไม่สน แต่อยากให้ skill ห้า weak สี่หรือวะผมรู้สึกว่าสี่ห้ามันแบบ มันมันดูแปลกๆนิดนึงอะไล่ไป สวยมาก เตรียมสวนกลับ โอ้โห ยัดไม่ขึ้นว่ะ ได้อยู่ปะมุลเลอร์ไป step over จ่ายเพื่อนบ้างเปล่าแทงลงมาข้างล่าง ผมใส่ Catalyst นะ ตาแรกอะเอาใหม่ เจอกันในกรอบก็ได้ ยังไงอะโอ้โหทำได้หมด power shot finesse shot แล้วก็ low driven เนี่ยโอ้โหครบเครื่องมาก เพชรหนักๆ โอเค สวย ยัดขึ้นแน่มุลเลอร์ step over ไป แล้ว finesse shot โอ้ไม่เขียวว่ะ บน มาแล้ว ตบมาหนึ่งสองยัดมุลเลอร์ one bar แรงๆ โอ้โห มันแบบทำอะไรก็ได้ ผมคิดว่าคงคงดูจับทางยากมากอะรอตัดเลย โอเค สวย เตรียมสวนกลับมา ยัดตรงๆไป เรียบร้อยติด โอเค แก้ตัวได้ ขึ้นมา แต่ passing ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่มากนะ ผมว่า ผมว่ามันก็ส่งได้แหละ ล่างมา มุลเลอร์ one bar จิ้มอีกเสา โอเค สวยมาก คือแบบตัวที่มี low driven shot plus แบบทำให้ผมจบสกอร์ดูดีขึ้นเลยอะมาเกมสวนกับมุลเลอร์ลองดูดิปลายบนก่อน ยัดมา ไปช่องบนได้ปะ perfect มาก ได้ปั่นแล้วแบบนี้อึ๊บ โอ้โห ไม่เหลือ แต่เกมสวนกลับผมว่ามันพอเล่นได้นะ แบบถ้าไปก็พอบางเหลี่ยมได้อะแต่ว่าเล่นในกรอบนี่ดีมากอะชนมาโหนิดเดียว ไปต่อได้ปะ perfect เขาจ่ายพลาด มุลเลอร์ ไม่ล้ำด้วย ปั่นลูกนี้ ไม่เหลือ โอ้โห เล่นมันมาก โอ้กดออกอีกแล้วอะไรวะ แต่ตัวมันคมจริงอะโอกาสมาสิบครั้ง โอกาสเข้าประมาณ แปดเก้า เลยอะแก้ใหม่ ยัดมา ยัดต่อ บอลโล มุลเลอร์ป้ายลงล่างก่อน เจอกันในกรอบก็ได้ ไปเลย ปึ๊บ วนมา ดันไลน์ยัดตรงกลาง มีช่อง มุลเลอร์มา one bar เบาๆ ดูดิ มุลเลอร์อยู่ในกรอบ และถ้าได้บอลคือแบบ โอ้โห โอกาสโดนเยอะมากอะล่างมา บนมา รอบนวิ่งต่อ แทงขึ้นมา มุลเลอร์ มา ยังไง วาย เอ้า แต่บังได้ เนี่ยมันพอมีลูกดื้อเว้ย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะพอแบบถูไถได้อะโอ้โห สวยมาก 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 คือมันไม่ได้แบบดูแข็งมาก แต่ก็พอมีจังหวะแบบสู้ๆได้อะวาย ยัด โอเค มุลเลอร์ได้อยู่ ฝากเพื่อนก่อน คือมันโซโล่ไปเองแบบเนี้ยไม่ได้เว้ย ต้องแบบรอเล่นในกรอบอะโอเค สวย one bar เปล่า fake ก่อนหนึ่งที อู้ fake ยาวไปหน่อย โอเค แก้ได้ มุลเลอร์ มาแล้ว โอ้โห ดูปัญหาช่องดิ ดู sense กองหน้ามุลเลอร์ซะก่อน คือแบบ คือมันแบบเลเวลเดียวกับโดอะแก้มาใหม่มา ล่าง ยัด จังหวะนี้ เอ้า มุลเลอร์ยังอยู่นู่น หาช่องรอเลย เคาะไปเคาะมา จนมันโล่งอ่ะ แล้วก็ one bar ดูดิ ทำอะไรดูง่ายไปหมดเลยเว้ย มุลเลอร์แบบ ถ้าเซิร์ฟหน่วงๆ มันก็เล่นได้เว้ยเพราะแบบหาช่องจังหวะพร้อมจบสกอร์ตลอดอ่ะ โอเคแก้ได้ แต่มุลเลอร์มันมี trickster เงินด้วยใช่ปะลืมไปเลยอ่ะ มา ลองแก้ตรงนี้มาปุ๊บ one bar ตรงนี้ ไม่เหลือจริงว่ะ คิดอะไรไม่ออก one bar ไปเลยเว้ย ผมยิง one bar เข้าเยอะมากอะโอกาสเข้าแบบ เก้าสิบอะยัดมาโหแต่ได้จบแบบเกมเมื่อกี้แบบ สิบสอง ครั้งเข้า สิบ เลยนะเว้ย คือดีมากอะมา ดันไลน์ก่อน มุลเลอร์เต็มตัว ยัดเข้ามา one bar โอ้ง่ายๆ เห็นปะคู่มือการใช้งานง่ายๆเลย จับแม่งไปรอหาช่องแค่นี้เลย อู้สวยแล้วโอเพนด้ายัดขึ้นบน ลงล่างมาพลิกเหลี่ยม ยัดลงล่างก่อน passing พอได้อะมาช่องนี้แหละ โอ้โหอ้าวได้อยู่ สอดมาแล้ว ยิง เขียวเขียวโอเค ไม่เหลือ โอกาสยิงแบบเข้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอ่ะ คนมา ไม่เหลือ โอเค ยัด ล่างมา ไปแล้ว speed boost ไป เนี่ยดูดิ boost ก็พอได้อะลองชิปบ้าง เรียบร้อย คือ boost เนี่ยมันก็พอได้เว้ยแต่แบบเอาไปเล่นในกรอบดีกว่า เล่นสั้นมาดีกว่า มุลเลอร์ เตรียมตัว อ่ะ ปั่นตรงนี้เลย ไม่ได้ มีตัวมารับอยู่ ขึ้นมา มุลเลอร์ one bar ดูดิ อันนี้คือที่ผมเล่นให้ดูนี่คือคู่มือการใช้งานมันจริงๆเว้ยอย่าพยายามไปเข็นมันเยอะ ให้มันทำหน้าที่แบบใช้เซนกองหน้าเอาอะ perfect โอเค สวย ขึ้นมา ล่าง จิ้มต่อ มุลเลอร์ไป เดี๋ยว over top ให้ ไม่เป็นไร ดึงกลับมา ค่อยๆเล่นแล้วกัน ไปรอในกรอบเลยพี่ มา ดึงไว้ก่อนน่าแต่เห็น dribbling ปะไม่แย่เลยเว้ย Oh my Oh my god ดูดิ Oh my god pattern มาทุกอย่างจบเลยอะจัดการให้หมด โอเค ขึ้นบนมา ล่าง บน ล่าง เอ้า มุลเลอร์ อ่ะ power shot บ้าง โอ้โห เรียบร้อย ลูกนี้ปิดท้ายเลยก็ได้ คือมันครบเครื่องจริงไว้โดยรวมตัวที่ผมมองว่า อาจจะไม่ได้โกงมากแต่เล่นสนุกมาก อันนี้ข้อดีมันสำหรับบทสรุปของ Gerd Muller เนี่ย ผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าถึงเก้าจุดห้า ครับ shooting ผมให้ สิบ passing ผมให้ แปดถึงแปดจุดห้า dribbling ผมให้ เก้าถึงเก้าจุดห้า แล้วก็ physical ผมให้ แปดจุดห้า ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ Gerd Muller นะ สิ่งที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดเลยคือความคมและความหลากหลายในการจบสกอร์ ดูจาก Play Style Plus นะ มี Fitness Shot Plus Power Shot Plus แล้วก็ Low Driven Shot Plus และบวกกับ Attacking เอ ไอ ที่โกงมากๆอ่ะตัวนี้เวลามันได้บอลในกรอบนะผมคิดว่ามันทำให้ตัวนี้ดูจับทางยากขึ้นเยอะในเรื่องของการจบสกอร์ เพราะฉะนั้นพอตัวนี้มันมีทั้งความคมและความหลากหลายในการจบสกอร์เนี่ยผมคิดว่าผมให้ตัวนี้สิบเต็มสิบในเรื่องของ shooting ได้เป็นตัวแรกเลยโอเคครับทุกคนมาเริ่มกันที่ในเรื่องของ pressing นะ pressing ผมคิดว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้ speed boost พอได้แต่ว่าต้องเป็นในระยะสั้นเท่านั้น แต่ความไวโดยรวมผมคิดว่าถ้าสำหรับกองหน้าก็มีความแบบแอบช้านิดนึง ส่วน shooting เนี่ยเน้นย้ำเลย shooting พระเอกมากๆหาตัวที่คมระดับนี้ผมมองว่ายากมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าความหลากหลายในการจบสกอร์เนี่ยเป็นจุดเด่นสำหรับมุลเลอร์เลยครับมากันที่ passing กันบ้างนะ passing ผมมองว่าจริงๆแทบไม่ได้ใช้เลยเอาจริงๆใส่ catalyst ไปผมมองว่ามันก็ safe อีกแบบเพราะว่าในเรื่องของพวก shooting เนี่ยไม่ต้องไป boost แล้ว ส่วน dribbling อ่ะเอาจริงๆผมมองว่าดีกว่าที่คิดนะถึงแม้ว่าตัว body type ของมุลเลอร์จะมีความแปลกๆบ้าง แต่ผมมองว่าการเอาตัวรอดโดยรวมอะถ้าไม่มี skill move ห้าดาวมันก็ยังพอเล่นได้ และสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ physical ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นข้อเสียนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของหนึ่งเลย stamina อาจจะเล่นได้ไม่เต็มเกม stamina แปดสิบเจ็ด แต่ว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเล่นมุลเลอร์อย่าไปเข็นมันเยอะมันจะเก่งมากๆถ้าเราแบบไม่ไปเข็นมัน แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอา Gerd Muller ตัว Dream Chaser ในราคา สี่แสนเนี่ยมาเปรียบเทียบกับลาอูกอนซาเลสตัว Dream Chaser ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น นะสำหรับคุณภาพของทั้งสองตัวเนี่ยเอาจริงๆผมมองว่าเลเวลเดียวกันเลยไม่ได้หนีกันมากแล้วก็playstyle เนี่ยคล้ายๆกันด้วย แต่ถ้ามองในเรื่องของความเล่นง่ายเนี่ยผมคิดว่าลาอูตอบโจทย์มากกว่าบวกกับ skill move ห้าดาวด้วย คือคุณภาพโดยรวมของ สอง ตัวนี้ผมคิดว่าถึงแม้ว่ามุลเลอร์จะมีความเล่นยากกว่า แต่ถ้ารวมๆแล้วผมคิดว่าราคาเนี้ยผมมองว่าคุ้ม มากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ย สี่แสน ผมว่าได้ตัวกองหน้าขนาดนี้ผมคิดว่าควรอยู่ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ ครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะ ผมจะเอา Gerd Muller ตัว Dream Chaser เนี่ยมาเปรียบเทียบกับ Kenny Dalglish ตัว FUT Birthday นะ ก่อนอื่นเลยมาเริ่มกันที่ Kenny Dalglish ก่อนนะ ผมคิดว่าตัวเนี้ย skill move ห้า ดาว weak foot ห้า ดาวยังไงก็ได้เปรียบมุลเลอร์แล้วก็ attacking เอ ไอ เนี่ยผมมองว่าก็ดีพอๆกันด้วย แต่ความโกงความ meta เนี่ยผมคิดว่ายังไงมันก็ตกไปอยู่ที่ดาวกลิชเกือบหมดเนื้อออกปะแต่ถ้ามองโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพดาวกลิชยังไม่สามารถจะไปอยู่ S บวกได้ เพราะฉะนั้นควรจะอยู่ S บนๆแบบเกือบจะ S บวก แล้วมากันที่ Gerd Muller บ้างนะ เอาจริงๆถ้าเทียบกับดาวกลิชเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความแบบห่างชั้นกันนิดนึง แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของ tier list เนี่ยถ้าเคนนี่ดาวกลิชอยู่ S บนๆเนี่ยผมคิดว่ามุลเลอร์ควรอยู่ S ล่างๆมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลในตัวมุลเลอร์นะผมคิดว่าตัวเนี้ยยังไงมัน meta แน่ๆแต่ meta ระยะสั้น เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าในอนาคตอีกเดือน สอง เดือนยังไงตัวเนี้ยตกมา A บวกแน่นอนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยเปิดรับสอนแบบตัวต่อตัวเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT Rossi มาได้เลยครับบ๊ายบาย